สวัสดีพี่น้องสุขสุขคนเมื่อนี้มาเที่ยวในวินเนี่ยในวินเด้อพี่น้อง เที่ยวในเวียนนา อันหน้าก็พอ กับหมู่เขาเสียสีฟ้าๆแล้วพี่น้อง สามคนมื้อนี้พี่น้อง สามคนเหมาเลยพี่น้องว่ามีโอ้ย อันหน้าพอ บัดนี้คนหลายเด้บัดพี่น้อง เมื่อกี้บ่มีคนบัดนี้พ่อใหญ่วัดกันกับบัดหน้ากับหมู่มาเล่นคนเขามาบัดนี้พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยมันก็มักแล้วเนาะ ภาพรูปไก่ เดี๋ยวจักนาที พ่อใหญ่วัดกลางกับหมู่ ก็ลูกกับเมียเขา นัดกันมาเล่น หันหน้ามันม่วนหลาย ครับพอไปใส่แล้ววนแต่มันเก่าบัด